ผู้สื่อข่าวคุณเป็นยังไงบ้างครับผมสบายดีครับขอบคุณคุณสบายดีนะครับ ใช่สบายดีมากขอบคุณเอ่ออาร์ดี้เห็นได้ชัดว่าในแง่ของการแข่งขันแย่งชิงแชมป์เราสร้างมันขึ้นมาได้ และมันรู้สึกเหมือนเป็นเกมที่ต้องชนะสำหรับทั้งสองฝ่าย เพราะว่าความแตกต่างในจำนวนเกมที่แพ้ที่คุณแพ้ และซิตี้แพ้เมื่อเทียบกับอาร์เซนอลคุณมองเรื่องนี้อย่างไรครับเออผมสนใจแค่ตัวเราเองและโฟกัสหลักของเราคือความสม่ำเสมอในขณะนี้ ดังนั้นเอออย่างที่คุณอาจจะรู้ในฐานะแฟนเอเวอร์ตันเอ่อคุณรู้ว่าเราแพ้เอ่อเราแพ้ไป สองถึงสาม เกมอืมมากกว่าที่เราเคยทำดังนั้นเอ่อและตอนนี้เราก็ชนะมา สอง เกมแล้ว ดังนั้นโฟกัสของเราคือการทำให้สม่ำเสมอ และพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นทำให้ผู้เล่นฟิต และจากนั้นเราจะเห็นเอ่อว่ามันจะนำไปสู่ที่ใด แต่ในช่วงเวลานี้เอ่อและมันไม่ใช่ไม่ใช่โฟกัสเดียวที่เรามีอย่างแน่นอนคือตารางคะแนนลีก คุณเคยต้องการแค่ถามเกี่ยวกับฝั่งซ้ายของคุณด้วย เพราะเห็นได้ชัดว่าฟลอเรนซ์ทำผลงานได้ดีจริง ๆ ในคืนก่อนหน้านี้ นั่นเป็นทางข้างหน้าสำหรับเขาในการเล่นจากด้านซ้ายตอนนี้ แทนที่จะเป็นหมายเลข สิบ และแค่เช็คอาการแอนดี้โรเบิร์ตสันว่าเขาสามารถเล่นได้อีกครั้ง หลังจากที่เขาเป็นตัวจริง สอง เกมล่าสุดในสัปดาห์นี้ เขาเป็นตัวจริง สาม เกมใน เจ็ด วันเอ่อเพราะเขาเล่นเกมกับคริสตัลพาเลสด้วยเอ่อที่ผมส่งตัวจริงลงเล่น สองถึงสาม คนเอ่อไม่มากนักอืมผมต้องถอดเขาออกตอนท้ายเกมสำหรับผมแล้วรู้สึกว่าเพราะผมรู้สึกว่าเขาเหนื่อย แต่เราต้องรอดูกัน เรามีการฟื้นฟูในวันถัดมา และเมื่อวานเป็นวันพัก และนำไปสู่การนำสองวันเข้าสู่เกมกับซิตี้เอ่อดังนั้นมาดูกันว่าวันนี้เขาเป็นยังไงบ้างเอิ่มและฟลอเรียนสามารถเล่นเอ่อได้มากกว่าหนึ่งตำแหน่งเท่านั้น ดังนั้นเขาสามารถเล่นจากทางซ้าย ซึ่งเขาทำเกือบตลอดเวลาที่ลิเวอร์พูเซนเมื่อชาบิอลองโซเข้ามาเอ่อและแนะนำระบบ สาม สี่ สาม นี้ หรืออย่างที่คุณต้องการเรียกมันว่าระบบอะไร และก่อนหน้านั้นเขาส่วนใหญ่เล่นเป็นหมายเลข สิบ ในระบบ สี่ สาม สาม ดังนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการที่ให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่เขาเก่งมากกว่า ที่เราควรจะมุ่งเน้นว่าเขาเป็นหมายเลข สิบ เขาเป็นหมายเลข สิบเอ็ด หรือเขาเป็นหมายเลข แปด ผมคิดว่าเราต้องการให้เขาอยู่ในและรอบๆเอ่อกรอบ สิบแปด หลาตรงกลาง หรือค่อนไปทางซ้ายเล็กน้อย หรือค่อนไปทางขวาเล็กน้อยเอ่อเพื่อให้เขาสร้างโอกาสที่เขาได้สร้างให้เราอยู่แล้ว แค่ถามเรื่องแจ็คไอแซคเขาจะได้ลงเล่นไหม เขาจะฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกในวันนี้กับทีมอีกครั้ง ดังนั้นเอ่อหลังจากหายไป สาม สัปดาห์ ดังนั้นผมรู้ว่าผมพูดว่า สาม สัปดาห์ที่แล้ว pre-season ของเขาได้สิ้นสุดลง ดังนั้นตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะดูว่าเขาอยู่ตรงไหน แต่อืมผมต้องกลับไปที่คำพูดนั้น เพราะถ้าคุณอยู่กับการฟื้นฟูเพียง สาม สัปดาห์ มันไม่ได้ทำให้คุณกลับไปที่ระดับที่เขาเป็น สาม สัปดาห์ที่แล้ว แม้ว่าทีมฟื้นฟูของเราจะทำได้ดีอย่างเหลือเชื่อ แต่คุณไม่สามารถเปรียบเทียบการฟื้นฟูกับเอ่อเกมฟุตบอลหรือ session ฝึกซ้อมกับทีมได้มากเท่าที่เราพยายามจำลองมัน มันเป็นไปไม่ได้เลย ดังนั้นเอออีกครั้งผมต้องบอกว่าให้เวลาเขาบ้าง ขอบคุณอาเน่ เมื่อคุณพูดถึงก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเอ่อการค้นหาความสม่ำเสมอกับทีม ผมหมายถึงว่า มันจะเป็นการเพิ่มกำลังใจให้กับทุกคนมากแค่ไหน ในแง่ของการมีความเชื่อมั่นว่าปัญหาของคุณผ่านพ้นไปแล้ว ถ้าคุณสามารถไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้และได้ผลการแข่งขันเพื่อต่อยอด จากสิ่งที่คุณทำกับเรอัลมาดริดและแอสตันวิลล่าในสัปดาห์นี้ ใช่เอ่อเพื่อให้เรื่องนั้นชัดเจนขึ้นมานิดหน่อย เรามีความสม่ำเสมอมากจริง ๆ แต่สิ่งที่เป็นคือเรามีความสม่ำเสมอในการแพ้ ดังนั้นเอ่อนั่นไม่ใช่แนวคิดเกี่ยวกับการเอ่อเกี่ยวกับการมีความสม่ำเสมอเอ่อความสม่ำเสมอในการทำสิ่งที่ถูกต้อง ซึ่งเราต้องทำและพัฒนาในทางนั้นเอ่อดังนั้นใช่ใช่ซิตี้เป็นเกมด้วยตัวมันเอง คุณคุณสามารถเอ่อพูดได้ว่าเอ่อการเล่นที่นั่นนอกบ้านอาจจะเป็นหนึ่งในความท้าทายที่ยากที่สุดที่คุณต้องเจอ ตลอดทั้งฤดูกาลแม้ว่าผมจะพูดอยู่ตลอดเวลาว่ามันยากแค่ไหนในการเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดนอกบ้านหรือพาเลสนอกบ้าน ทุกเกมเยือนเป็นเรื่องยากทุกเกมเหย้าก็เช่นกัน แต่เกมเยือนยากยิ่งขึ้น และนั่นคือสิ่งที่เอ่อผมคิดว่าเอ่อที่ซิตี้รู้สึกในฤดูกาลนี้ เพราะเขาแพ้ไปเอ่อผมคิดว่า สอง เกมเยือน เราก็แพ้เกมเยือน ข้อเดียวที่เป็นข้อยกเว้นคืออาร์เซนอลที่อาจจะแพ้เกมเยือนหนึ่งเกมในการเจอกับเรา แต่พวกเขาเป็นข้อยกเว้นในฤดูกาลนี้เอ่อโดยที่ทีมอื่น ๆ ที่เหลือก็อาจจะทำสิ่งคล้ายๆกัน และอืมดังนั้นใช่เป็นเกมที่น่าสนใจมากที่จะตั้งตารอ เพราะเออตอนที่ผมไม่ได้ทำงานที่นี่เอ่อและตอนที่ผมอยู่ในฮอลแลนด์เอ่อผมรู้ว่าซิตี้เจอกับลิเวอร์พูลเมื่อไหร่ หรือลิเวอร์พูลเจอกับซิตี้เมื่อไหร่ และผมบอกคุณได้เลยว่า ผมอยู่หน้าเอ่อทีวีของผมร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อเกมนี้มีขึ้น คล้ายกับเอลกลาซิโกด้วยเช่นกัน แต่นี่คือ สองถึงสาม เกมที่ทุกคนตั้งตารอ และถ้าคุณไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมัน คุณก็ตั้งตารอมันเช่นกัน
ผู้สื่อข่าว คุณคิดว่ามันจะคุ้มค่าที่จะดูอีกครั้งหรือไม่ อาร์เนสลอต ผมคิดว่ามันคุ้มค่าที่จะดูเสมอ เพราะผู้เล่นส่วนบุคคลที่ยอดเยี่ยมมากมายกำลังเล่นเกมนั้นเอ่อและใช่ ทีมเหล่านี้ เก้า ใน สิบ ครั้งให้สิ่งที่คุณคาดหวังสำหรับผมกับเป๊ปกวาร์ดิโอลานั่นคือ สิบ ใน สิบ และผู้คนควรแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับผม แต่เอ่อสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับเอ่อทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาคือคุณ สิบ ใน สิบ ครั้งจะได้สิ่งที่คุณหวังไว้ เกมฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมที่ไม่มีการถ่วงเวลา และไม่มีสิ่งต่างๆ ทุกชนิดที่ผมเริ่มไม่ชอบมากขึ้นเรื่อยๆ เกี่ยวกับฟุตบอล แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะได้เห็น ถ้าคุณกำลังดูเกมของแมนซิตี้ ผู้สื่อข่าว แอนนา ขอบคุณขอบคุณแอนนาผลงานที่ยอดเยี่ยม สอง ครั้ง และผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม สอง ครั้งในสัปดาห์ที่ผ่านมา คุณคิดว่าอะไรที่ทำให้ทีมกลับมาค้นพบการทำงานของพวกเขาในแดนกลางได้อีกครั้ง เพราะกราเวนเบิร์ชและและโซโบสไลแม็กอลิสเตอร์ก็เช่นกัน ต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองในระดับบุคคล แต่ในระดับรวมกัน พวกเขาดูเหมือนเป็น unit ที่พวกเขาเป็นเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ทีมต่างๆ พบว่ามันยากขึ้นที่จะผ่านพวกเขาไปได้ และในเชิงสร้างสรรค์พวกเขาก็พวกเขาก็ทำได้ดีเช่นกัน อาร์เนสล็อต ใช่ผมไม่รู้ว่าถ้าถ้าโฟกัสควรจะอยู่ที่กองกลาง สาม คนนี้มากขนาดนั้นหรือไม่อ่าเป็นความจริงที่ผมผมไม่สามารถให้พวกเขาเล่นด้วยกันบ่อยนักได้ด้วยเหตุผลที่ชัดเจน ส่วนใหญ่คืออาการบาดเจ็บอืมไม่ใช่แค่ในแดนกลาง บางครั้งก็ในตำแหน่งที่ต้องเผชิญหน้า นั่นคือเหตุผลที่ผมต้องการโดมินิกในในในตำแหน่งที่แตกต่างกันเอ่อและมันเป็นประโยชน์ถ้าทีมเล่นด้วยกันมากขึ้นเรื่อยๆเอ่อนั่นคือสิ่งหนึ่ง และมันเป็นประโยชน์ ผมสามารถนำเสนอข้อโต้แย้งทั้งหมดว่าอะไรที่ช่วยนำไปสู่ฟอร์มการเล่นนี้ แต่มันค่อนข้างจะน่าเบื่อเออในความคิดเห็นของผม เพราะผู้คนอาจจะพูดว่า โอ้ ตอนนี้เขากำลังใช้ชัยชนะเพื่อเป็นข้อแก้ตัวสำหรับความพ่ายแพ้ของเขาเอ่อดังนั้นอืมแต่ใช่เอ่อมันเป็น สอง เกมที่ดีถึงแม้ว่าอีกครั้งในความคิดเห็นของผม ผมชอบผมผมคิดว่าผมเป็นคนเดียวที่คิดแบบนี้ ผมชอบฟอร์มการเล่นของเรากับยูไนเต็ดมากกว่ากับวิลล่า แต่ผมชอบผลการแข่งขันกับวิลล่ามากกว่ามาก และสิ่งที่ผมหมายถึงคือ จากการเล่นแบบ Open Play เราสร้างโอกาสได้มากกว่าในการเจอกับยูไนเต็ดมากกว่าที่เราทำกับวิลล่า ถึงแม้ว่าจะเสียประตูมากกว่าใช่ เพราะเราตามหลังหนึ่งขีดศูนย์และสองขีดหนึ่งดังนั้นเราต้องเสี่ยงมากขึ้น และอืมแต่เราไม่ได้เสียประตูให้กับยูไนเต็ดมากนักนะ ผมบอกคุณได้เลยอืมและอืมและเราโชคดีกับวิลล่าที่หนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกทำผิดพลาดที่เขาแทบจะไม่เคยทำเลย และเราได้การแฉลบที่เอ่อจำนวนโอกาสที่เรามีในการเจอกับยูไนเต็ดนั้นมากกว่ามาก แต่ก็อีกครั้งถ้าคุณชนะเกม ทุกอย่างก็ว้าว ช่างเกมอะไรอย่างนี้ คุณมองดูสิ่งนี้มองดูสิ่งนั้น และถ้าคุณแพ้เกม ก็จะมีการให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณต้องปรับปรุงเป็นอย่างมาก และนั่นคือเหตุผลที่ผมพยายามจะสร้างความสมดุลให้มากขึ้นอีกเล็กน้อย ภายในอาคารนี้ ผู้สื่อข่าว คุณคิดว่าโดมินิก โซโบสไลจะมีอะไรอีกมากมายแค่ไหนที่จะตามมา เพราะฟอร์มการเล่นของเขาใน สอง เกมที่ผมเพิ่งกล่าวถึง โดยเฉพาะวิลล่าและเรอัลมาดริดอยู่ในมาตรฐานที่สูงเช่นนี้ในเกือบทุกด้านของเกม และในเกมกับเรอัลมาดริดอาจจะเป็นฟอร์มการเล่นที่ผมคิดว่าสตีเวนเจอราร์ดคงจะภูมิใจ อาร์เนสล็อต เอ่อนั่นอาจจะเป็นคำชมที่ดีที่สุดที่เขาจะได้รับ ผมคิดว่าเขาโดดเด่นตลอดทั้งฤดูกาล แต่ สอง เกมนี้ดึงเอาสิ่งต่างๆ ออกมาจากทีม และออกมาจากตัวเขาเองมากขึ้นอีกสำหรับผมด้วยเหตุผลที่ชัดเจน แต่มันอาจจะฉลาดกว่าที่ไม่พูดถึงเหตุผลเหล่านั้น เพราะผมไม่ต้องการเอ่อพูดซ้ำแล้วซ้ำอีก และคุณอาจจะรู้ว่าผมหมายถึงอะไรโดยที่ผมไม่ต้องพูดใช่ไหม ไม่เหรอ โอ้คุณไม่มีความคิดเลยว่าผมกำลังพูดถึงอะไร ผมคิดว่าเอ่อโดมินิกมีคุณสมบัติมากมาย มากมายมากมาย แต่หนึ่งในนั้นก็คือเออการทำงานของเขาเมื่อไม่มีบอลและการทำงานของเขาเมื่อไม่มีบอลก็เอ่อผมชอบการทำงานของเขาเมื่อไม่มีบอลในทุกเกม และใน สอง เกมที่ผ่านมานั้น อาจจะอยู่เหนือมาตรฐานของตัวเขาเองด้วยซ้ำไป ผู้สื่อข่าว โค ผมขอถามคุณเกี่ยวกับการกลับไปที่แอนดี้โรเบอร์สันอืมเขาอาจจะย้ายออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้เอ่อเขาเข้ามาและทำหน้าที่ให้คุณ เขาแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในทีม ปีหน้าเขาจะอายุ สามสิบสอง ปี และเขาจะหมดสัญญาในสิ้นสุดฤดูกาล แต่เขาเขาแสดงให้เห็นแล้วหรือว่าเขายังสามารถเล่นในระดับสูงสุดได้ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาในปีนี้ อาร์เน่สล็อต มันนานมากแล้วที่ผมไม่ได้ยินคำว่าสัญญา แต่เอ่อมันกลับมาอีกแล้วเอ่อเขาได้เขาได้ทำได้ดีจริง ๆ ใน สาม เกมที่ผ่านมา เพราะเขาเล่น สาม เกมใน เจ็ด วัน แม้ว่าผมจะถอดเขาออกเออในเกมกับพาเลสหลังจาก หกสิบขีดหกสิบห้า นาทีเอ่อดังนั้นผมยินดีมากที่เห็นว่าเขาสามารถเล่นได้เกือบ เก้าสิบ นาที ในเกมล่าสุดของเขา เพราะมันมันมันเป็นเรื่องยากสำหรับผู้เล่นที่จะเล่น สาม เกมใน เจ็ด วันเอ่อแปดวันหรือ เก้า วันก็แตกต่างกันมากอยู่แล้ว เมื่อเทียบกับ เจ็ด วัน แต่เขาทำได้ดีเอ่อเช่นเดียวกับที่ทีมทำและผมคิดว่าวิธีที่ดีเอ่อหรือไม่ที่ดี แต่มันเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้เล่นทุกคน ถ้าทีมเล่นได้ตามคาดหวังเอ่อและนั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าเราทำเอ่อในเกม สอง เกมล่าสุด และเขาได้อืมนิ่งกับบอลและเอ่อทำหน้าที่เกมรับของเขาได้ดี ดังนั้นเอ่อใช่มีความสุขกับเอ่อสองอาจจะ สาม ฟอร์มการเล่นของเขา ถึงแม้ว่าการแพ้พาเลส สาม ต่อ ศูนย์ จะไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดของฤดูกาลสำหรับเรา ผู้สื่อข่าว ถามเกี่ยวกับการรับรู้นี้ ที่เมื่อผู้เล่นอายุเกิน สามสิบ ปี คุณจะเห็นความถดถอยเล็กน้อย และเราอ้างถึงมอซาลาห์ในแง่นั้นว่า เขาแสดงระดับนั้นจริง ๆ แต่ร็อบโบเป็นผู้เล่นประเภทเดียวกันหรือไม่ ที่เขายังเล่นต่อไป แม้จะอายุเกิน อาร์เน่สล็อต อายุเกิน สามสิบ ปีไม่ได้บอกอะไรผมเลย ถ้าผมดูที่เเวอร์จิน มอ และร็อบโบที่เมื่อฤดูกาลที่แล้วก็อายุเกิน สี่สิบ และทั้ง สาม คนสามารถชนะพรีเมียร์ลีกได้ และทั้ง สาม คนมีบทบาทสำคัญในนั้น ดังนั้นเอ่อถ้าถ้าถ้าผู้เล่นอายุ ยี่สิบสี่ ปีเล่นไม่ดี ไม่มีใครพูดถึงอายุ และถ้าผู้เล่นอายุ สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ ปี มีเกมที่ไม่ดีหนึ่งหรือ สอง เกมผู้คนก็จะเริ่มพูดถึงอายุ นั่นคือวิธีที่มันทำงานในอุตสาหกรรมนี้ อืม แต่เอ่อผมคิดว่า สาม สามสิบสอง ปี ผมคงไม่ผมคงไม่พูดว่านั่นเป็นอายุที่มากสำหรับนักฟุตบอลอ่าในความคิดเห็นของผม ผู้สื่อข่าว คุณพูดถึงก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการครองบอลและโดมินิกทำงานของเขาเมื่อไม่มีบอล ผมคิดว่าใน สอง เกมที่ผ่านมา เราเห็นความปรารถนาที่มากขึ้นจากโมซาลาห์ที่จะทำสิ่งนั้นเช่นกัน ผมคิดว่าถ้าคุณดูที่การวิ่งของเขาในสนามที่เพิ่มขึ้น การแย่งบอลกลับมาได้ของเขาที่เพิ่มขึ้น และแม้แต่ถ้าคุณดูที่แผนภาพความร้อนของเขา เขาใช้เวลาในแดนของตัวเองมากขึ้น ในการเจอกับทีมที่อาจจะพยายาม double team คอนเนอร์แบรดลีย์นี่เป็นพื้นฐานของการสนทนาที่คุณมีกับเขา หรือเขาเป็นคนทำด้วยตัวเอง คุณคิดว่ายังไง อืมผมผมชอบที่เอ่อสิ่งที่คุณกำลังพูดเพราะผมก็สังเกตเห็นเอ่อเรื่องนี้เช่นกัน และอืมนี่คือสิ่งที่ช่วยทีมได้มากเพราะโฟกัสหลักมักจะอยู่ที่ผู้เล่นที่ทำประตูมากมาย มักจะอยู่ที่การทำประตูทำประตูทำประตู แต่มันไม่ใช่ครั้งแรก ผมคิดว่าหลังจากครั้งล่าสุดที่เราเล่นกับซิตี้ในเกมเยือนของเรา ผมคิดว่าแม้แต่เอ่อเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็พูดสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนั้นด้วยอืมดังนั้น เอ่อใช่เอ่อมันมันสำคัญมากสำหรับเราที่จะมีโมทำประตู แต่ก็สำคัญมากสำหรับเราที่จะมีโมที่เปิดแสดงของเขาอย่างที่เขาทำกับซิตี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วที่เขาทำประตูและแอสซิสต์ด้วยเอ่อและช่วยทีมได้มากในการทำงานเกมรับของเขาด้วย และนั่นคือสิ่งที่เขาก็ทำด้วยเช่นกันเอ่ออย่างที่คุณพูดเอ่อในเอ่อในเอ่อในเกมล่าสุด ผู้สื่อข่าว สวัสดีผมขอถามเรื่องอลิซอนและเจเรมิฟิโนเน่ว่าการฟื้นตัวของพวกเขาเป็นอย่างไร และคุณคาดหวังว่าพวกเขาจะกลับมาหลังพักเบรกทีมชาติหรือไม่ อาร์เน่สล็อตอลิซอนแน่นอนและผมคาดว่าเจเรมี่จะกลับมาหลังพักเบรกทีมชาติด้วยเช่นกัน เพราะเราเล่นมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงมีนาคม ดังนั้น แต่ผมไม่คาดหวังว่าเจเรมี่จะฟิตเต็มที่เอ่อเอ่อสำหรับเกมกับฟอเรสต์แต่เอ่อกับอลิซอนเราคาดหวังเช่นนั้นใช่ ผู้สื่อข่าวคำถามสุดท้าย โอ้ ขอโทษครับ ถามเกี่ยวกับการทำสี่ประตูจากลูกตั้งเตะในแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ และ ห้า ประตูในพรีเมียร์ลีก คุณคิดว่าความแตกต่างที่สำคัญของสภาพร่างกายในประเทศ เมื่อเทียบกับในยุโรปคืออะไร คุณจะทำการเปลี่ยนแปลงอย่างไร อาร์เน่สล็อตมีความแตกต่าง ความแตกต่างคือในพรีเมียร์ลีกอนุญาตให้ทำได้มากกว่าที่ในยุโรป แต่เรื่องนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการที่เราทำประตูในยุโรป และไม่ได้ในพรีเมียร์ลีกนะครับ แต่ถ้าคุณถามผมว่ามีความแตกต่างหรือไม่
ช่วยสนับสนุนหมีเหลือง PODCAST ง่ายๆกด subscribe กดไลค์และแชร์กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ
ใช่มีความแตกต่าง ผมคิดว่าสภาพร่างกายในพรีเมียร์ลีกแตกต่างกัน คุณเห็นผู้เล่นที่ตัวใหญ่ขึ้นผู้เล่นที่อายุมากขึ้น
ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปนะครับ
คุณสามารถเห็นสิ่งนี้ได้ระหว่างเกมแต่ก็รวมถึงใน ในในลูกตั้งเตะด้วย ไม่มีลีกไหนในโลกที่เน้นลูกตั้งเตะมากขนาดนี้ ผมคิดว่าดังนั้นทุกๆทุ่ม ทุกบอล ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ หลาจากไซด์ประตูตรงข้าม ก็ถูกส่งเข้ามา และถ้าคุณถามว่าอะไรคือความแตกต่างสำหรับเราสำหรับผมคือเราโชคดี เราโชคดีไม่ดีในพรีเมียร์ลีกและอาจจะโชคดีกว่าเล็กน้อยในแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะผมสามารถแสดงให้คุณดูโอกาสเดียวกันที่เราสร้างขึ้นในพรีเมียร์ลีกที่เราแค่พลาด ซึ่งสิ่งนี้นำไปสู่การทำประตูในในแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ผมไม่รู้ว่าคุณดู ถ้าคุณพูดแบบนี้ แต่ผมสามารถบอกได้ว่า ถ้าเรามีดุลยพินิจในลูกตั้งเตะในพรีเมียร์ลีกเหมือนกับที่เรามีในพรีเมียร์ลีกเราคงไม่ตามหลังอาร์เซนอลเจ็ดแต้มในตอนนี้ ดังนั้นใช่ การเสีย ห้า ประตู และไม่ยิงได้เลย ยกเว้นถ้าคุณอยากจะนับลูกที่มาจากโดมินิก ซึ่งเป็นลูกตั้งเตะ แต่สำหรับผมแล้วมันเป็นการทุ่มจากฝั่งตรงข้ามประตู ถ้าเราเรากลับไปสู่สิ่งที่เราคาดหวังได้ว่าเราจะทำผลงานอย่างไร นั่นจะช่วยเราได้อย่างแน่นอนในการในการชนะเอ่อเกมในพรีเมียร์ลีกมากขึ้นด้วยเช่นกัน
ช่วยสนับสนุนหมีเหลืองPODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ